สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะคะ บทเรียนที่นำเสนอพี่น้องในช่วงนี้เป็นบทเรียนชุดพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะคะ ค่ะ บทเรียนนี้ทั้งหมดมีแปดบทแปดบท แบ่งไปแบ่งปันไปแล้วหกบท แล้วก็บทที่เจ็ดตอนที่หนึ่งก็แบ่งปันไปแล้วนะคะ และวันนี้เราจะเข้ามาสู่ตอนที่สองของบทที่เจ็ดในหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าทรงพิจารณาชีวิตเรา ค่ะบทเรียนทุกบทเรียนนะคะ ก็จะเป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นนะคะนำพระคัมภีร์บางตอนเท่านั้นมาแบ่งปัน ก็คือ ข้าพเจ้าก็มีภาระใจที่จะนำทำบทเรียนนี้ขึ้นเพื่อจะเสริมความเข้าใจให้กับพี่น้องนะคะ ค่ะเราจะเข้าสู่ตอนที่สองของบทเรียนบทที่เจ็ดเราจะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสพิเศษที่พระเจ้าให้ ขอให้พระเจ้าได้ทรงอวยพระพร ให้ถ้อยคำทุกถ้อยคำนั้นเป็นประโยชน์สำหรับการที่รับฟัง ให้เข้าใจในบทเรียนที่พระองค์จะทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้อีกครั้งหนึ่งอธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้อง บทเรียน ชุดพื้นฐานชีวิตคริสเตียนบทที่เจ็ดนะคะหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าทรงพิจารณาชีวิตของเรา ค่ะตอนที่หนึ่งก็แบ่งปันไปแล้วสามประการ นะคะประการที่หนึ่งทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะการใช้เวลาประการที่สองท่าทีของเราประการที่สามเส้นทางที่เราเดิน สำหรับข้อพระคัมภีร์ที่เป็นบทนำของบทเรียนบทที่เจ็ดก็คืออยู่ในพระคัมภีร์โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบสอง บอกว่า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเราเองต่อพระเจ้าฉะนั้นเราทุกคน จะต้องทูลเรื่องราวของตัวเราเองต่อพระเจ้าค่ะพี่น้อง อ่าวันนี้เราจะมาถึงประการที่สี่ ในประการที่สี่นะคะ ถ้อยคำของเรา ถ้อยคำของเรา อยากจะอ่านพระคัมภีร์ในมัทธิว บทที่ มัทธิวบทที่สิบสองนะคะ มัทธิวบทที่สิบสอง มัทธิวบทที่สองข้อที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะคะ จะอ่านให้พี่น้องฟังนะคะ บอกว่า ฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เหตุว่าที่เจ้าพ้นจะพ้นโทษได้หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาก็เพราะวาจา ค่ะอีกครั้งหนึ่งฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้น ในวันพิพากษาเหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้หรือไม่ หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาของเจ้า ค่ะพี่น้อง ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราถ้าพี่น้องจะสังเกตในความจริงแล้ว นะคะนอกจากว่าเราเป็นใบ้ คนที่เป็นใบ้ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่ถ้าคนที่จะพูดได้หมายความว่าพอตื่นนอนมานี่เราก็จะต้องพูดเราจะพูดจนถึงเราหลับไป ฉะนั้นในทุกวันนี้นะคะ เราจะใช้วาจา ของเราคำพูดของเรานี้ตลอดเวลาตลอดเวลานะคะ แต่สิ่งที่พระเจ้า บอกเราในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่าให้เราระมัดระวังในการใช้วาจาถ้อยคำในชีวิตประจำวัน เพราะว่าถ้าอ้างอิงตามหลักการการพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยนะคะพระองค์จะพิพากษาอยู่สามประเด็นประเด็นแรกก็คือความรู้สึกนึกคิดของเรา ประเด็นที่สองก็คือคำพูดประเด็นที่สามคือท่าทีของเราภาคปฏิบัติของเรา ฉะนั้นในพระคัมภีร์ข้อนี้พระเจ้าสอนเรานะคะให้เราระมัดระวัง หลีกเลี่ยงคำพูด บอกว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ คำไม่เป็นที่ไม่เป็นสาระทุกคำก็คือว่า คำพูดที่ ไม่ดีเช่นว่าคำพูดในแง่ลบ คำพูดที่ ไม่เป็นแก่นสารยกตัวอย่างว่า พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าการพูดส่อเสียดการพูด นินทานะคะการพูด หยาบโลนเกเรคำพูดเล่นไม่เป็นเรื่องอะไรต่างๆสารพัดที่พระคัมภีร์พูดถึง คืออะไรก็ตามที่ไม่เกิดสาระ อะไรก็ตามที่ไม่ไม่ไม่ให้เกิดสิ่งที่ดีนะคะการนินทาหรือการว่าร้ายคนอื่นการใส่ร้ายป้ายสีจากคำพูดของเรา สิ่งเหล่านี้แหละนะคะเป็นคำพูดที่ในชีวิตประจำวันเรานี้เป็นไม่มีแก่นสารไม่เป็นสาระ พระเจ้าก็อยากจะให้เราหลีกเลี่ยง สิ่งที่พระองค์บอกเราในที่นี้ก็คือว่าทุกคำพูดที่ไม่เป็นสาระมนุษย์ ที่มนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบ ถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา มีความสำคัญไหมคะ จะต้องสำคัญ พระเจ้า จึงเขียนเอาพระคัมภีร์ข้อนี้มาเกี่ยวข้องกับวันพิพากษา เพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สอง เราทั้งหลายต้อง ได้เข้าสู่การพิพากษา พระคัมภีร์หลายตอนบอกเราว่า เราจะได้บำเหน็จรางวัล เราจะเป็นอย่างไรขึ้นกับการกระทำของเราในชีวิตประจำวันว่าดีหรือชั่ว ฉะนั้นคำพูดก็เป็นเกณฑ์ที่พระเจ้าจะนำพิพากษา คำพูดที่ไม่เป็นสาระไม่มีแก่นสารของมนุษย์ ในแต่ละวันนั้นมนุษย์ต้องรับผิดชอบคือเรารู้ว่าในวันสุดท้ายเราจะต้องยืนอยู่เฉพาะพระพระเจ้ารายงานเรื่องราวของตัวเราเองนะคะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง เหตุว่าเจ้าจะพ้นโทษได้หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาของเจ้า พระคัมภีร์นี้ก็หนักไปอีกนะคะว่าเราจะพ้นโทษ จากการพิพากษาของพระเจ้าหรือ ไม่พ้นโทษจากการพิพากษาหรือจะต้อง ถูกลงโทษ ในการพิพากษาของพระเจ้านั้นก็เพราะวาจาของเจ้าเพราะคำพูดของเราถ้อยคำในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอย่าลืมนะคะพี่น้อง เราอาจจะ คิดไม่ถึงเราอาจจะ ไม่ได้คาดคิดว่า พระเจ้าพิจารณา ชีวิตเราอย่างไรพระเจ้าเห็นนะคะพี่น้องคำพูดจาปราศัยคือพระเจ้าไม่แค่เห็นแต่พระเจ้าได้ยินคำพูดจาปราศัยท่าทีการกระทำของเราพระเจ้าทราบหมดนะคะพี่น้อง ในพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าบอกว่าดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธท่านยากอบก็ได้เขียนพระคัมภีร์ ข้อนี้ไว้เพื่อที่จะช่วยเรา ในการดำเนินชีวิตโดยการใช้คำพูดใช้วาจาของเราคือบอกว่า ให้ทุกคนไวในการฟัง หมายความว่า เมื่อเราฟังอะไรก็ตาม ให้เรา ไว หมายความว่าให้เราพิจารณาในคำพูดทุกคำพูดที่เราได้ยิน ใครจะพูดอะไรมาเราก็รับฟัง ใครจะพูดอะไรเราก็รับฟังและพิจารณาจากคำพูด ที่คนเหล่านั้นพูด แน่นอนแหละพี่น้องเวลาเราสนทนาปราศัยกับใครสักคนนี่แน่นอนแหละนะคะพี่น้องในท่ามกลางเราเองส่วนตัวครอบครัวหรือพี่น้องอาจจะมีคำพูดแหละคำพูดที่คนพูดออกมา ก็เป็นคำพูดที่ทำให้เราไม่พึงพอใจในคำพูดนั้น แต่พระคัมภีร์ก็สอนว่าให้เราพิจารณาไวในการพูดเอาไวในการฟังแต่เวลาเราจะพูดจะโต้ตอบอะไรนี่นะคะต้องช้าหมายความว่าคิดก่อนพูดคิดก่อนโต้ตอบพพิจารณาว่าอะไรควรพูดหรืออะไรไม่ควรพูด และพระคัมภีร์ในข้อนี้ก็บอกว่าช้าในการโกรธบางครั้งนี่นะคะพี่น้องเวลาเราฟังใครสักคนพูดอะไรออกมาโดยที่คำพูดนั้นไม่เข้าหูของเราเราไม่พอใจ เราก็จะมีอาการสำแดงออกมาคือความโกรธ เมื่อโกรธแล้วเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นแล้ว นะคะพี่น้องเราก็ไม่สามารถยับยั้งอารมณ์ไม่ยับยั้งคำพูดของเราได้ฉะนั้นท่านยากอบก็เลยบอกเราว่า จงทราบข้อนี้ก็คือว่าให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูดและช้าในการโกรธนะคะฉะนั้น ก็เป็นข้อคิดสำหรับเรานะคะว่าพระเจ้าพิจารณา ในการดำเนินชีวิตก็ ให้เป็นบทเรียนสอนเรานะคะว่าที่เราจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเราให้ดีให้ดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่อง คำพูดจาปราศัยในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของเรานะคะพี่น้อง เรามาประการที่ห้าประการที่ห้านะคะการงานที่เราทำการงานที่เราทำ หนึ่งโครินธ์บทที่สาม หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบสามถึงข้อที่สิบห้านะคะข้าพเจ้าจะอ่านให้พี่น้องฟัง การงาน ของแต่ละคนก็จะได้ปรากฏให้เห็น เพราะวันเวลาจะให้เห็นได้ชัดเจน เพราะว่าจะเห็นชัดได้ด้วยไฟ ไฟนั้นจะพิสูจน์ให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร ถ้าการงานของผู้ใดก่อขึ้นทนอยู่ได้ ผู้นั้นก็จะได้ค่าตอบแทน ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ ไปผู้นั้นก็จะขาดค่าตอบแทนแต่ตัวเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟ เหมือนดังรอดจากไฟ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้าว่าการงานของแต่ละคนก็จะได้ปรากฏให้เห็นเพราะวันเวลาจะได้เห็นได้ชัดเพราะว่าจะเห็นได้ชัดด้วยไฟไฟนั้นจะพิสูจน์ให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร ถ้าการงานของผู้ใดก่อขึ้นทนได้ ทนอยู่ได้ผู้นั้นก็จะได้ค่าตอบแทน ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ไปผู้นั้นก็จะขาดค่าตอบแทนแต่ตัวเองจะรอดเหมือนดังรอดจากไฟเหมือนดังรอดจากไฟค่ะพี่น้อง พูดถึงการงานนะคะที่พูดถึงนี้จริงๆแล้วนะคะในชีวิตประจำวันของเรา เราก็มีงานทำ มีงานทำโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะเป็นอาชีพการงานที่เราทำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำเพื่อการยังชีพในชีวิตประจำวัน แต่ในพระคัมภีร์ในตอนนี้พูดถึงการงาน ที่เรา ทำงานรับใช้พระเจ้าพูดถึงการงานรับใช้พระเจ้าเพราะว่าถ้าอ่านจาก บทนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งเป็นต้นมาอาจารย์เปาโลจะพูดถึงเพื่อนร่วมงานของท่านและท่านก็หนุนใจเพื่อนร่วมงานของท่านนะคะ ฉะนั้น จริงๆแล้วถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่า พระเจ้าเลือกเรา เราไม่ได้เลือกพระเจ้า แต่พระเจ้าเลือกเรา และแต่งตั้งให้เราไปเกิดผล หมายความว่าในชีวิตของเราเมื่อเราถูกเลือกมาจากพระเจ้านี่นะคะ ไม่แค่ว่าให้เราเป็นลูกพระเจ้าเท่านั้น แต่ว่าเราต้องมีส่วนในพันธกิจของพระองค์ และในการมีส่วนพันธกิจของพระองค์นี่นะคะพระคัมภีร์ข้อนี้กำลังจะเป็นข้อที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการงานที่พระเจ้าให้เราทำนั่นนะคะเราต้องถือว่าเป็นการงานที่สำคัญ เป็นการงานที่มีความสำคัญ และพระเจ้าก็อยากเห็นผลจากการงานที่เราทำ อยากเห็นผลจากการงานที่ที่เราทำฉะนั้น การงานที่เราทำในชีวิตประจำวันเรานี่ในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยนะคะก็ต้องมีการพิสูจน์เหมือนกัน พระเจ้าว่าจะพิสูจน์ได้ ด้วยไฟ จะได้เห็นชัดเจนไฟพระวิญญาณสุดจะบอกเรา จะชี้แจงให้เรารู้ว่าการงานที่เราทำนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าจะสามารถรู้ได้ เพราะว่าถ้าการงานผู้ใด ที่ก่อขึ้นรับใช้พระเจ้างานอะไรก็ตามที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ผู้นั้นก็จะได้ค่าตอบแทน ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้หมายความว่า ทำงานรับใช้พระเจ้าไปแล้ว ก็ล้มเหลวในชีวิตประจำวันล้มเหลวคือไม่รับผิดชอบต่องานงานพระเจ้าที่ทำอยู่นั้นก็ปล่อยให้ล้มเหลวไปปล่อยให้งานของพระเจ้านี้ไม่เกิดผลหรือทำงานแบบ ไม่เกิดผลนะคะพูดไม่เกิดผล ไม่สามารถทนอยู่ได้พอทำไปสักพักหนึ่งงานนั้นก็ล้มเหลวแล้วก็อันตรธานหายไปเราไม่มีความรับผิดชอบพระเจ้าก็เลยบอกว่า คนเหล่านั้นจะรอดได้ จะรอดได้แน่นอนถึงจะรอด เพราะว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูเราก็ได้รอดใช่ไหมคะพี่น้องแต่ว่าการงานคนเหล่านั้น นะคะ เราจะไม่ได้บำเหน็จรางวัลจากการงานที่เราทำเขาจะรอดได้ ก็เหมือนรอดจากไฟจริงๆแล้วในพระคัมภีร์หลายตอนก็ได้บอกเราถึงว่าในวันสุดท้ายที่เมื่อพระเยซูเสด็จมาเมื่อเราจะไปอยู่กับพระองค์นั้นพระเจ้าจะประทานรางวัลให้กับเรายกตัวอย่าง พระเจ้าประทานมงกุฎให้กับคริสเตียนนะคะมงกุฎที่เราจะได้รับก็มีหลายมงกุฎเช่นเดียวกันรางวัลที่เราจะได้รับก็มีหลายรางวัลฉะนั้นพระเจ้าจะพิจารณาเลยนะคะว่าการงานที่เรารับใช้พระเจ้าทุกวันนี้ อย่าลืมนะคะพี่น้องการงานทุกอย่างที่เราทำเพื่อพระเจ้านั้น พระเจ้าใส่พระทัยนะว่าเราทำเพื่อพระเจ้าจริงไหม เราทำเพื่อพระเจ้าด้วย ความตั้งใจไหมเรามีความตั้งใจที่จะให้งานของพระเจ้านั้น เกิดผลไหม หรือไม่เกิดผล อยู่ที่เราฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าก็มองดูเราเฝ้าดูการรับใช้ของเราอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับเราทั้งหลายที่รับใช้พระเจ้านะคะพี่น้อง เรามาถึง ประการที่หกนะคะเงินทองเงินทอง ในหนึ่งทิโมธี หนึ่งทิโมธี บทที่หกนะคะ บทที่หกในข้อที่สิบบอกเราว่า ด้วยว่าการรักเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล และเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ ด้วยว่าการรักเงินทองก็เป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล และเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้ บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อยี่สิบว่าเพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย และในฮักกัยบทที่สองข้อแปดว่าเงินเป็นของเรา และทองคำเป็นของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ ฉะนั้นสามพระคัมภีร์สรุปให้เราเห็นนะคะว่า เงินทองเป็นของพระเจ้า พระคัมภีร์หลายตอนบอกว่าเงินทอง เงินทองเป็นของพระเจ้าที่ว่าเงินทองเป็นของพระเจ้าพี่น้องที่ก็เออพระเจ้าไม่ได้มาพิมพ์เงินให้เราใช้อาจจะคิดเช่นนั้นนะคะ พระเจ้าไม่ได้ผลิตทองให้เราใช้ ไม่ได้ผลิตเงินให้เราใช้นั่นก็แน่นอนที่อยู่ในโลกนี้แต่ว่ามีพระคัมภีร์หลายตอนก็บอกเราเหมือนกันนะคะว่า อย่าคิดเหมาว่าที่เรา ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ได้ทุกวันนี้ที่เรามั่งมีทุกวันนี้ที่เราได้เงินทองทุกวันนี้ ที่เรามีกำลังวังชาในการ ทำงานได้เงินหาเงินได้เยอะนี้อย่าคิดนั้นว่าอันนั้นเป็นมาจากตัวเราเอง เพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่ประทานกำลังให้เราพระเจ้าไม่ประทานลมหายใจกับเราพระเจ้าไม่ประทานสุขภาพที่ดีให้เราหรือพระเจ้าไม่ประทานเรี่ยวแรงให้เราทำงานเราก็ไม่สามารถทำทำงานได้ ปัจจัยในการดำเนินชีวิตเงินและทองก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะพี่น้องฉะนั้น พระเจ้าจะประทานให้เราเหมือนพระคัมภีร์บอกเราพระเจ้าจะประทานเงินทองให้เราใช้จ่ายให้เพียงพอในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่ที่นี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะ เรา ใจเราจดจ่ออยู่ที่เงินทองจดจ่ออยู่ที่ทรัพย์สมบัติจดจ่ออยู่ที่ความมั่งคั่งของโลกนี้มากเกินไป คือทรัพย์สมบัติในโลกนี้หรือว่าเรา มีความโลภในเงินและทองที่ไม่เพียงพอในการดำเนินชีวิต พระคัมภีร์ว่านี่คือเป็นมูลรากแห่งความชั่ว ทั้งมวล ใครที่รักเงินมากใครที่ใส่ใจในทรัพย์สมบัติมากของโลกนี้สิ่งเหล่านั้นก็จะนำใจมนุษย์ไปสู่รากฐานแห่งความชั่วทั้งมวล และก็ทำให้คริสเตียน หลายคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์พี่น้องที่รัก พระเจ้าอยากให้เรารู้ว่า เงินและทองนั้นเป็นของพระองค์ เรามีเงินมีทองพระเจ้าให้เราใช้ขอบคุณพระเจ้า แต่อย่าให้ใจของเรานั้นหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปจนลืมพระเจ้า ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะพระเจ้าให้เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆพระเจ้าให้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าทำนู่นทำนี่เพื่องานพระเจ้าแต่บางครั้งนะคะ อ่าเราเลือกที่จะไม่มานมัสการเราเลือกที่จะไม่มาโบสถ์เราเลือกที่จะไม่รับใช้พระเจ้าเพราะว่าเราต้องติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นจริงๆพี่น้องนะคะเราติดสิ่งนั้นหมายว่าเราไม่อยากที่จะทิ้งการงานของเรา เราไม่อยากจะ ทิ้งหน้าที่ของเราเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้ายกตัวอย่างง่ายๆฉะนั้นมีหลายคนเป็นคริสเตียนนะคะถ้าเราไม่ได้ ใส่ใจเห็นความสำคัญหรือว่าแก้ไขตรงนี้จริงๆนะคะพี่น้อง อาจจะทำให้เราพลาดจากความเชื่อความเชื่อของเราอาจจะถดถอยไปจากชีวิตของเรานะคะพี่น้องพระคัมภีร์ก็บอกเรานะคะพระเจ้าก็เน้นให้เรารู้ว่า เงินและทองเป็นของพระเจ้าให้เรารู้ว่า เราจะรับพร จากสิ่งที่เรามีอยู่ที่พระเจ้า ถ้าว่าเรามีความโลภมากเกินเกินเกินกำลังหรือเกินพิกัดในชีวิตของเราในเรื่องเงินเรื่องทองทรัพย์สมบัติบนโลกนี้สิ่งเหล่านั้นจะมีส่วนทำให้เราพรากไปจาก ความเชื่อดั้งเดิมที่เรามีในพระเจ้านะคะห่างไกลจากความเชื่อในที่สุดก็มาถึงจุดแห่งความทุกข์ทรมานในบั้นปลายชีวิตนะคะพี่น้อง เรามาในประการที่เจ็ดนะคะชีวิตของเราทั้งชีวิตชีวิตของเราทั้งชีวิตอ่านพระคัมภีร์ในโรมบทที่สิบสี่ข้อแปดบอกว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าเราตาย เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเราตายก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเหตุฉะนั้น ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็จะเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็จะเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระธรรมโรมนะคะที่อ่านไปก็คืออยู่ในโรม บทที่สิบสี่ก็บอกเราชัดเจนนะคะ บทที่สิบสี่ข้อที่แปดก็บอกเราว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่เราก็มีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเราตายก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเหตุฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายก็ตามเราจะเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าสรุปได้จาก บทเรียนนี้ก็คือว่า ชีวิตทั้งชีวิตของเราเนี่ยเป็นของพระองค์ ให้เรามีความมั่นใจ ยืนหยัดในความเชื่อของเราว่าจะเป็นหรือจะตายเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เราจะเมื่อเราเหมือนกันจะบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตเพื่อพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ตาย ข้าพระองค์ก็ได้กำไร จากสิ่งที่ตายคือได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นเป็นคำปฏิญาณของเราว่าเป็นคำพระคัมภีร์ที่ทำให้เราสามารถพูดได้ไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะเป็นหรือจะตายเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ ชีวิตอยู่ตายไปก็อยู่ที่เพื่อพระองค์และเราก็จะเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมนนะคะพี่น้อง เราจะเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะเป็นคนงานของพระเจ้าทั้งชีวิตในขณะที่เรามีชีวิตในโลกนี้และในขณะที่เราตายไปจากโลกนี้เราจะมีความมั่นใจแน่นอนว่าเราจะได้อยู่กับพระเจ้าแน่นอนนะคะก็ ประการที่เจ็ดก็เป็นการสรุปของบทเรียนนะคะทั้งหมดของบทที่เจ็ดวันนี้นะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประการ ที่สี่ ก็คือ ถ้อยคำของเรา นะคะถ้อยคำของเราประการที่ห้าการงานที่เราทำประการที่หกเงินทอง อ่าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วประการที่เจ็ดก็คือชีวิตของเราทั้งชีวิตค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับบทเรียน บทที่ เจ็ด วันนี้ก็จบลงนะคะพี่น้อง และหวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องในการที่จะมาศึกษา นะคะ และเชื่อได้ว่าจะได้ผล ตอบสนองต่อ สิ่งที่พี่น้องกำลังต้องการอยากฟัง เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันเวลาและโอกาสที่ได้มีการ ร่วมกันศึกษาถ้อยคำแห่งฤทธิ์เดชของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอวยพระพร บทเรียนนี้ให้เกิดผล ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอีกครั้งหนึ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะพี่น้อง ก็ พบกันในบทที่แปดบทสุดท้ายของบทเรียนชุดนี้นะคะค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ